CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life น- นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
คุณขำทำไม
เข้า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 ผิดคิว
<laughs> คุณอย่ามาแทรกดิฉันทำไม
ขอโทษค่ะ
กี่สัปดาห์แล้ว
ยังจำไม่ได้สักที
จะ
เมื่อไหร่จะจำได้
อีกนาน <laughs>
<laughs> แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ตอนนี้เข้าเดือนใหม่แล้ว
อืม
นะเป็นเดือนที่ เอ่อ เขาว่ากันว่าจะร้อนที่สุดในประเทศ
เขาว่ากันว่าจะเล่นน้ำกันทั้งเดือน
อ๋ออ๋อ
ฉันจำได้แค่นี้
แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนที่รายการออกออกอากาศเนี่ยเขานโยบายหรือเขามีอะไรกันไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าณตอนนี้ที่เราอัดเนี่ยเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้พูดอะไรมากเนาะ
อ่า อ่า อืม
ใช่ไหมเขามีแค่ว่าเออจะมีแบบทำเหมือนเป็น festival อะไรอย่างงี้ไหม
เออ
แต่ก็ยัง
มันก็ มันก็เป็น festival มาโดยตลอดป่ะ
มาตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่อาจจะไม่ได้ไม่รู้
เออ อ่ะ
หลังๆเราเอาหลังๆยอมรับว่าดิฉันเองก็ไม่ได้แบบติดตามหรือไม่ได้สนใจ
คือมัน
แล้วก็เลิกเล่นน้ำมานานแล้วไงประเด็นใช่ปะล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อนึกว่าเลิกติดตามนโยบายรัฐบาล
ก็เลยอาจจะแบบ อ๋อไม่ได้สิเราต้องตามสินะเขาสัญญาอะไรไว้เราต้องเนึกออกไหมเราก็
อ๋อโอเค อ๋อโอเค โอเค โอเค เขาจะทำตามสัญญาไหม
ไม่รู้ไงเราจะได้จดเอาไว้ถ้าเขาไม่ทำ
เออ เออ
<laughs> เออใช่ปะล่ะเราจะได้แบบตัดสินใจสำหรับครั้งหน้าครั้งต่อไปได้
<laughs> เออเออ โอ้ยตัดสินใจได้นานแล้ว
อ่าอ่ะนะคะก็
<laughs> อืม
สำหรับสัปดาห์นี้นะก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนะคะก็เดี๋ยวดิฉันจะมาชวนดูยังไม่ได้ไปดูหนังในโรงที่ไหนเลย
อืม เหมือน
ช่วงนี้เหมือน
ป้าเลยอ่ะ
ช่วงนี้เหมือนเงียบๆไหมแบบ
มันมันเหมือนมันพีคช่วงไอเนี่ยไออะไรล่ะออสการ์
อ่ะ
แล้วพอช่วงเนี่ยมันหนังมันธรรมดาธรรมดาเออมันแผ่ว
วงการบันเทิงก็เลยแผ่ว <laughs> หมดหมดหมดมุกละ
มันมันเออมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะอ่า
<laughs> ก็เงียบไปนะเดี๋ยวคงจะไปพีคอีกทีตอนช่วงเขา
อ่า
summer กันละมั้งที่ที่ต่างประเทศอะนะ
เออเออเออ เออเออเออ
นะส่วนของเราก็นอนดูเอ
เออ่
อ Netflix ไป
อ่าไม่เป็นไรโอ้โหช่วงนี้มันร้อนจริงๆมันไม่ไหวเด้อ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆว่าร้อนเหลือเกิน นะ มันแตะสี่สิบทุกวันเลย
เออมันไม่ไหวอ่ะ
นะบางทีก็รู้สึกว่าโอ้โหทรมานอะไรขนาดนี้เนาะ
อืม
อ่ะวันนี้ก็เลยจะมาชวนดูหนังเขาบอกว่าเป็นหนังแบบ comedy ดราม่า
อืม
สาย dark อีกแล้ว
อืม
ช่วงนี้ดิฉันติดดูหนังสาย dark
มันเป็นอะไร
ฮะ
มันเพราะอะไร
ไม่รู้ ชีวิตมันเศร้าหมองมั้ง
<laughs>
แล้วตายแล้วนี่ที่ถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นนี่สงสัยรีวิวแต่หนังแบบโหดๆเอาวันนี้
ไม่จริงดิฉันไม่นะดิฉันใส่วิ้งนะจ๊ะเออจ้าจ้าจ้าอบอุ่นเออ
เอาวันนี้ใส่วิ้งเหรอ อ่า อบอุ่นอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ไม่อบอุ่นเลย อันนี้เป็นแบบ เป็น เป็นหนังตลกแบบหึ่ๆอะ
อืม
ตลกแบบชีวิตทำไมมันช่างรันทดขนาดนี้ นะ อ่า ชื่อผู้กำกับเนี่ยก็คือคุณ Sean Baker นะซึ่งจริงๆเป็นหนังของปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สัก
อืม
อ่า สามปีมาแล้วนะคะเป็น
อืม
เอ่อ ชื่อเนี้ยนะ คุณ Sean Baker เนี่ยจริงๆ อ่า ถ้าคุณผู้ฟังพอจะจำได้ก็คือเป็นผู้กำกับที่เขาชอบกำกับหนังของคนชายขอบ
อ
อย่างเช่นืเรื่อง
ม
Tangerine นะ เมื่อปี สองพันสิบห้า
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือพูดถึงเพศทางเลือก
อืมอืม
ก็คือในวงเล็บคือพูดถึงกระเทย
อืมอืม
นะแล้วก็อีกเรื่องนึง เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น จะเป็น เอ๊ะ กระเทยนี่เกิดที่ แอล เอ หรือเปล่า หรือฟลอริดาไม่แน่ใจ แต่ว่าจะมีหนัง
เออ จำโปสเตอร์ได้เนี่ยอะไรฟลอริดาอะไรอะไรสักอย่าง
จะมีอีกเรื่องนึงอะชื่อ
แทนเจอรีน
The Florida Project
อ๋อนั่นก็ดู
อันนี้คือปีสองพันสิบเจ็ด
เออ
อันนี้ก็คือหนัง เป็นพูดถึงเรื่องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ชายขอบแบบจึ้งมากแบบสุดเลย
นะที่ สุดๆจึ้งเลยนะอ่า
จึ้งจึ้งอึ้งดูแล้วอึ้ง
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นชายขอบ แต่เป็นชายขอบแบบพูดแล้วจะ
อืม
พูดแล้วป้าจะแบบ เอ้ย ชายขอบแบบไหน ก็คือเป็นชายขอบว่าด้วยชีวิตของดาราโป๊
อืม โอ้ยชายขอบนะ
เออ ดาราโป๊แต่เป็นผู้ชาย
เว้ยขอบใหญ่เลยนะอ่ะ
อ่า <laughs> ขอบใหญ่เลยเหรอ หนักกว่าผู้หญิงอีกเหรอ
<laughs> เราว่ามันหนักกว่าผู้หญิงนะเพราะว่าอาสมมติการได้เงินอะไรอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงจะจะจะน่าจะได้มากกว่านะ
อ่า อ่ะ อ่ะ เป็นเรื่องราวของดาราโป๊ตกอับที่ชื่อในเรื่องว่า Mikey “Saber” Davies นะ
อืม
นักแสดงที่มารับบทเรื่องนี้คือคุณ Simon Rex
อืม
นะเป็นเหมือนกับตกอับในที่นี้ก็คือว่าอายุก็มากขึ้น
อืม
นะ เป็น เป็นชายวัยกลางคนละนะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดของตัวเองที่เท็กซัส
อืม
กับภรรยาเก่า ก็คือเคยมีภรรยาแล้วก็
อืม อืม
อยู่ภรรยาเนี่ยอยู่กับแม่ของของภรรยา ก็คือพูดง่ายๆว่าแม่แม่แม่เมียแม่ภรรยา
อืม ก็แม่เออเออ
นะคะ แต่ว่าฉากที่มาคือแบบมาด้วยเสื้อผ้าชุดเดียว
อื
อ่า ลงรถบัสมา
ม
แล้วก็เดินตุปัดตุเป๋
เรียกว่าตก ตกอับสุดขีดเลย
สุดขีดกางเกงยีนก็ตัวนึง แล้วก็มีเสื้อกล้ามมาตัวนึง
เสื้อกล้ามด้วย
เสื้อกล้ามด้วยนะ ไม่มีแขน
โอ้โห
ตกอับปะละ
โอ้โหเออเออ
แล้วก็เดินมา แล้วก็แบบภรรยาเห็นหน้า แม่ภรรยาเห็นหน้าก็คือแบบจะไล่ตะพึดตะพือออกไป
มันก็น่าไล่นะ
อ่า ตกอับ
มันไม่ไหวนะ
มาจาก มาจากลอสแอนเจลิสนะ
เออ
มาจาก แอล เอ
เออเออเออ
นะ ตุปัดตุเป๋กลับมานะเขาก็สัญญาว่าเออเขาจะช่วยจ่ายค่าเช่าขออยู่สักหน่อยได้ไหมนอนที่โซฟาก็ยังดีนะแต่นึกสภาพแล้วคุณผู้ฟังคือเขาเป็นเขาเป็นคุณไมกี้เนี่ยเป็นดาดาราโป๊คือหุ่นน่ะดีมาก
เออ อืม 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 อ
อ่ะแน่นอนคนืเป็นคนเป็น
มเลียปาก
คนเป็นดาราโป๊หมายถึงว่า
แบบ อืมใช่
ใช่ไหมนักแสดงนำชาย
ตัวใช่มันต้อง body มันต้องเป๊ะอะ
<laughs> มันต้องอ่าคือในเรื่องเนี่ยเขาก็ยังมีร่องรอยของความ
ทุกอย่าง หล่อ
ความหล่อความที่
อืมสมบูรณ์แบบ
กล้ามก็ยังไปกล้ามอาจจะมีพุงนิดหน่อยไม่ได้มีซิกไม่ได้มีซิกแพคนะแล้วก็แต่ว่าแน่นอนคือหน้าไม่ได้ตึงแต่หน้าก็ไม่ได้เหี่ยวมาก
อืม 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 จริงๆกำลังดีนะ
คือยัง อ่ะอันนี้เดี๋ยวก่อนกำลังดี
<laughs>
<laughs> ถึงขั้นถึงขั้นปิดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องดูนะเรื่องนี้จด
ต้องดูป้าต้องดูเอาจริงๆกำลังดีในมุมของใครคือก็ต้องกลับมาดูว่าหนังโป๊ขายใคร
เออ อ่ะ อืม
นะแต่ว่าในในในเรื่องก็คือว่าเขาเนี่ยคุณไมกี้เคยมีช่วงเวลาที่รุ่งเรืองมาก่อน
อืม
ได้รับรางวัล
เออ
รางวัลอะไรไปดูเอา <laughs> จุดๆๆที่เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับ
ความยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่กิจกรรมที่ทำ
ขนาด ความอึด ความอึด
<laughs> เอาเราไปดูเอาเอง
เออ
นะ
เออเออ
แล้วก็แบบเขาก็จะมีความภาคภูมิใจของเขาเนาะปรากฏว่าเขากลับมาครั้งนี้ด้วยความที่เขาหอบความเป็นดาราโป๊ติดมา
อืม อืม
ไปสมัครงานที่ไหนกันแน่นอนคนก็จะแบบ ไม่ไม่ไม่อยากได้
อืม
แต่เป็นแต่เป็นดิฉันจะรับเลยนะ <laughs> แล้วในเมือง
<laughs> ตบเขาชะ
เออ คือในเมืองเท็กซัสก็เขาก็เป็นเมืองแบบเมืองที่ทุกคนแบบว่ารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็อ่ะจนกระทั่งดิฉันจำไม่ได้ว่าอ๋อ
เออ เออเออ
จนกระทั่งงานเขาเรียกอะไรงานแบบถูกกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มันก็เหมือนกับผลักให้เขาอะไปทำงาน
นอก
ที่ที่
ผิดกฎหมาย
ไม่ถูกกฎหมายก็คือขายกัญชา
เออ
อะไรแบบนี้
อ๋ออ่ะบอบออ่ะบอบอ
อ่ะแค่นั้นประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ะก็คือหาเงินได้แหละก็ save เงินไว้
อืม
save เงินไว้แต่ว่า จุด peak อีกจุดหนึ่งในชีวิตของคุณไมกี้เนี่ยก็คือว่าไป พบ กับน้องสตรอเบอรี่ น้องสตรอเบอรี่ในที่นี้ไม่ใช่ผลไม้เนาะคือชื่อของน้องนาง
เขาชื่อสตรอเบอรี่เลยเหรอ่ะ
ชื่อแบบเหมือนชื่อในวงการแบบ
อ๋อโอเคโอเค
ให้เรียกฉันว่าสตรอเบอรี่อ่า
ไอ้ยาหวานฉ่ำเออ
หวานฉ่ำนะในแต่ว่าจริงชื่อจริงๆก็คือน้องเลลี่
อืม
นะนักแสดงที่มารับบทเนี่ยก็คือคุณซูซานคุณซูซาน่าซัน
อืม
ในเรื่องคือเป็นสาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีขายของขายโดนัทอยู่ที่ร้านโดนัท ร้านโดนัทในที่นี้ก็คือเป็นร้านที่แบบผุดขึ้นมา
อืม
คือขายแต่โดนัทอะอยู่ในเมืองเท็กซัสซึ่งมันก็เหมือนเหมือนป้าไปกินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนไปกิน
อ่า
diner อันนี้ขายแต่โดนัท
เออเออ เออ
ก็เขาก็ขายคนงานทำโรงงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาซื้อโดนัท
เออ
coffee อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม
นะแล้วก็พบไม่เชิงก็คือพบรักกันนะคุณคุณไมกี้เนี่ยก็เห็นศักยภาพ
อืม
ของน้องสตรอเบอรี่ ในการที่จะปั้นนางขึ้นมาให้เป็น
เป็นดารา
ดาราโป๊
โป๊ะ เออ
เพราะว่าแต่ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีฉากที่แบบแน่นอนคุณไมกี้เขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้สมหวังอะเนาะเพราะกลับมาที่เนี่ยก็ไม่ได้รับการยอมรับก็ไปเดินไปที่ไหนก็ถูกถูกดูถูกโดยเฉพาะกับภรรยาตัวเองภรรยาเก่ากับแม่ของภรรยาเก่า
อืม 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 เรียกว่า
อย่าเละอะ
มันก็น่าไหมอ่ะคือ
อ่ะ แต่ว่า
คือคือนึกออกไหมคือถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะไม่เท่าไหร่ทีนี้แบบ เมียเก่าแบบแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยสมซานกลับมานี่มันต้องกระหน่ำล่ะ
อ่า อ่า แล้วก็ อ่า แล้วก็ แล้วในเรื่องก็จะแบบว่ามีมีบทที่ที่เขาเขียนให้พูดถึงอุตสาหกรรมการทำหนังโป๊
เออ
ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อ่าว่าแบบมันไม่ได้ง่ายนะมันต้องเขาจะต้องคอยแบบบิ้วผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีสอดแทรกเข้าไป
อืมของอเมริกาเนาะอืมอืม อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออกอืม
ในบทสนทนาของไมกี้กับข้างกับ neighbor หรือว่าเพื่อนบ้านที่แบบ
อืมอืม
เที่ยวรับส่งกันเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ป้าไปดูแล้วให้ป้าช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าคือหนังมันเป็นหนังแบบ
อืม อืม อืม
dark อ่ะมันดูเหมือนจะตลกืแต่มันตลกในความ
อ ม
ในความทุกข์ของดาราโป๊ตกอับ
เออ
กับมนุษย์หนึ่งคนที่เผอิญไปเป็นดาราโป๊
เออนึก
ด้วยอะไรด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
นึกถึงเนี่ยหนังญี่ปุ่นน่ะมันชื่ออะไรนะ ที่มันพูดถึงอุตสาหกรรมหนังโป๊ของญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ที่ถ้า อ่ะที่ไปกำไป
อ่า เป็นเออ
ตามผู้กำกับใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วตอนหลังกำกับเองเปิด บริษัทเออเอออะไร director อะไรสักอย่างอ่ะเออเออ
Director's Cut หรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างนั้นอ่ะ อะไรอ่ะใช่มันมีเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยเอ่อคือหนังเนี่ยดิฉันมองว่ามันอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบ
อืม
ไม่รู้นะแต่อยากให้ป้าลองดูแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า
ขอชื่อหน่อย
เอ่อ Red Rocket
อืมอืมอืม
นะยานอวกเอ่อเอ่ออะไร
จรวดสีแดง
จรวดสีแดงจริงๆ
อืม
Red Rocket เนี่ยก็คือหมายถึงอวัยวะเพศ
ไอ้นั้นอ่ะอืมอืม
เออดิฉันก็เพิ่งรู้เอาป้ารู้เหรออ่ะ
เอ้ยโถโถ พอเดาได้อยู่แล้ว
เออใช่อ่ะ
แหมเรื่อง Red Rocket เลยนะ
เออทีนี้แล้วก็
สีแดง
สิ่งที่ชอบก็คือมันจะมี twist ท้ายเรื่องด้วย
อ
ลองไปดู
ื
นะว่า
ม
ว่าจะยังไงนะแล้วก็จะมีฉากนูดค่อนข้างเยอะ ฉากโป๊ฉาก
อืม ไอ้ยอย่างนี้ต้องดูละ
อ่ามีเพศสัมพันธ์
<laughs> อ๋อ
สำหรับกับเด็กน้อยน้องสตรอเบอรี่นี่มีอยู่บ้าง
อืม
ประปรายให้ให้อารมณ์ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า ทำให้ทำให้คนเข้าใจความสัมพันธ์อะ
เรื่องราวของอืม
เรื่องราวแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าไม่ได้โจ๋งครึ่มหรือไม่ได้อะไรแต่ว่า
มันมันเป็นเรื่องที่แบบนั่นมากเลยนะไอ้เรื่องฉากเซ็กส์ฉากนูดหรือว่าหนังโป๊นี่แบบว่ามัน
อ่า อ่า
ยากลำบากเหมือนกันเนาะ
แล้วในเรื่องก็คือน้องสตรอเบอรี่ก็คืออายุสิบเจ็ดไง
อ๋อ
ก็คือเป็นแบบเป็นเด็กเด็กน้อยอ่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็แบบอ่ะ ไปดูเอาดูแล้วแบบ หึหึดูแล้วแบบ
จริงๆ จริงๆไอ้ที่ขายโดนัทมันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะอืมโดนัทโดนัทเนี่ยแหละ
เออ ใช่เออใช่ใช่เพิ่ง เออทำไมน้องต้องขายโดนัททำไมไม่ขายแฮมเบอร์เกอร์
อืม มันไม่รู้อ่ะอืมอืม
หมูปิ้งหรืออะไรเงี้ยนะ เออ น้องนี่ก็ก็ใช้ว่าแซบอยู่หมายถึงว่า
อืม อืม
พฤติกรรมของนางน่ะอ่ะลองไปดูก็แล้วกันนะดูแล้วก็เจ็บจี๊ดลึกๆแล้วถ้าถามในมุมดิฉัน
อืม ไม่แค่ฟังเรื่องแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่ามัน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 เจ็บอ่ะ
อ่ะ
จริง
<laughs> อ่ะที่สำคัญมีฉากโป๊แบบเห็น
อืม อ๋อโอเค
อ่า ดาราหนังโป๊ เผื่อป้าจะแบบอ๋อ
เออเหรอไอ้ยะ
แต่ว่าดูแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร
มันมันดูแล้วมันน่าเศร้ามากกว่า
เพราะมัน ใช่ นะอ่ะ
ดูดูก็ฟังดูก็รู้ว่ามันเศร้า
ใช่
อืม
ฝากไว้นะคะ Red Rocket เดี๋ยวเราพักสักครู่ไปดูหนังของป้าค่ะ
โอ้ดิฉันอบอุ่น
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ของพลอยเนี่ยมันพูดถึงคนชายขอบใช่ไหม
อ่า
ของป้าก็คนชายขอบเหมือนกัน
ขอบไหน
เอออ่าเดี๋ยวมาฟังดูและหนังเรื่องนี้หนังเก่าเก่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกี่ปีมาแล้วอ่ะปีนี้หกสิบเจ็ด
ขอบซ้ายหรือขอบขวา โอ้ อืม
แต่ว่า คือช่วงเนี้ยก็ อืมอย่างที่บอกว่าในโรงหนังบางทีมันก็อืมไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็นอนดู Netflix
อืม
นะ หลีกหนีอากาศร้อนภายนอกอ่าก็มาดูคลิกดูหนังไทยเจอหนังเก่าๆเอ้ยมันน่าสนใจ
อืม
จริงๆอ่ะถ้าชื่อเป็นภาษาไทยเราเราเราเด้งเรารู้เลยแต่ว่าใน Netflix ว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษ Handle Me with Care
อืม
เราเรื่องอะไร เอ๊ะดูอันหน้านางเอกคือน้องกระแตสุภักษรเคยได้ยินชื่อคนนี้มาเก่าหนังเก่ามากแล้วนะเออนั่นน่ะ
โอ้โห เคย อ่า
ชื่อภาษาไทยคือเรื่องกอด กำกับโดยคุณคงเดชจตุรรัศมี
อืม
ซึ่งหนังเรื่องนี้มันเป็นอันดับที่สามนะ
ของของภูมิกับ
ของของคงเอ่อของผู้กำกับนะคงเดชทำมาหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องแรกเรื่องสยิว
อืม อืม
คือเราก็เลยมามามาทำ list เลยว่าคงเดชเนี่ยเคยทำเรื่องเรื่องสยิวเคยดูไหม
อืม ไม่เคยเลยอ่ะ
มาเรื่องเฉิมเฉิมนี่หม่ำเล่นกนุ่นวรนุชแล้วมากอดแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยหนังสั้น
ไม่เคย อืม
แล้วก็ตั้งวงแล้วก็ Snap Snap นี่โทนี่รากแก่นเล่น Where We Belong ที่บีเอ็น
อืม
เคเล่น
อันนี้ดู
อ่าแล้วก็ Face of Anne ล่าสุดก็มี
อันนี้ยังไม่ได้ดู
บี เอ็น เค มีใครหลายๆคนน่ะเล่นเออนะ
อืมอืม
คือถ้าพูดถึงนะสยิวเฉิมกอดเนี่ยจะเป็นสามเรื่องแรกที่แบบเหมือนเป็นหนังในสตูดิโอมันติดมันมีความ mass บ้างมันมีความ
อืม
mass แต่ว่ามันก็จะมีความ มันมีสาระมันมีประเด็นสำคัญในในเรื่องเหมือนกัน
อืม
เรื่องกอดเนี่ยเอ่อ พระเอกอ่ะชื่อพระเอกนี่คือตุ้ยตุ้ย เอ เอฟ รู้จักว่า
อืมไม่รู้จัก
เกียรติกมลล่าทา อุ้ยตอนนั้นน่ะกำลังดังเลยแล้วก็น่ารักยังสดใสตอนนี้ก็
อืม
ก็เล่นละครทีวีบ้างนะ
อืม
ในเรื่องตัวเอกอะชื่อขวาน
อืม
ขวานเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษคือมันมีสามแขนสามมือ
ฮะ
อ่า นี่ไง นี่ไง
เป็นหนังเกินจริงเหรอเป็นแฟนตาซีหน่อยๆอ่าอืม
อ่ามันบอก เออมันมีแฟนตาซีนิดๆอ่ะมันมีสามแขนและทั้งสามแขนใช้ได้ปกติเหมือนกันหมดเลยอ่ะเหมือนทศกัณฐ์มีเท่าไหร่สิบมือ
อืม อืม อ่าใช่
เอออันนี้ก็มีก็ใช้ได้สามแขนใช้ได้เล่นวอลเลย์บอลนี่เป็นดาวเลยตบพวกภาพตบหล่อนี่มันเก่งเลยนะ
อืม อืม
ก็ก็ชีวิตมันก็ยากลำบากนะกับการมีสามแขนนะแล้วอ่ะทีนี้ในเรื่องเนี่ยความที่แบบความเท่ของคุณคงเดชนะเปิดฉากมาเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งสูงอายุหน่อยนะร่างกายมันก็ดูฟิตฟิตอะวิ่งออกกำลัง
อืม เหมือนดิฉันเลยเรื่องดิฉันก็เป็นชายอ๋อแต่ของป้าสูงอายุ
เอ่อก็ก็แบบประมาณสักห้าสิบห้าสิบกว่าๆเอ่อผู้ชายคนนี้แหละแล้วก็ออกกำลังกายจ็อกกิ้งดูมันไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าขวานเลยสามแขน
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
แล้วก็วิวสวยมากเลยวิวของลำปางสวยสวย
อืม อืม
ก็วิ่งออกกำลังจ็อกกิ้งตอนเช้าดูชีวิตมันฟิตเปี้ยมีความสุขแล้วก็ซื้อถั่วมากิน
อืม
นะเป็นมื้อเช้าดูกลับมาแล้วก็เปิดร้านร้านตัดเสื้อผ้าเปิดประตูแล้วก็ดูทีวีปรากฏว่าสำลักถั่วตาย
ว้ายตายแล้ว
ดูเปิดฉากมาอย่างเงี้ยนะดูเอ๊ะมันไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ขวานสามแขนเลยนะแต่มันเกี่ยวเพราะว่าพอฉากตายแล้วก็ภาพมันก็จากภาพคุณลุงที่นอนเสียชีวิตเนี่ยกล้องก็แพนไปที่เสื้อสามแขน
อืม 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 อืม
เออลุงคนนี้เป็นคนเดียวเป็นช่างตัดเสื้อคนเดียวที่ตัดเสื้อให้ไอ้ขวานได้แบบว่าเหมาะเหม็ง
เป๊ะ อืม
คือตัดมาตั้งแต่เด็กๆเลยแม่ก็พาลุงตัดให้ขวานมาหน่อยสิ
อืม อืม
ได้แล้วทั้งลุงทั้งแม่ก็จะให้กำลังใจขวานตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าแบบเฮ้ยเรามัน special
อืม
special มันคืออะไรแม่ก็เหมือนผัดไทยอ่ะ
อืม
ผัดไทยมันยังมีผัดไทยพิเศษเลยใส่ไข่ใส่กุ้งเยอะหน่อยเองก็เหมือนกันก็มีแขนทั้งสามแขนกำไรนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออคนอื่นเขามีสองเรามีสาม
อ่าหรือว่าไอเด็กคนไหนมันมารังแกไอ้ขวานมึงมีทั้งสามแขนต่อยสู้มันสิลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแม่น่ารักมากแม่ขายผัดไทยแล้วก็อยู่กับแม่สองคนเพราะว่าพอคลอด
เออ อ่ะ สามแขนยังไงนึกไม่ออก
พอคลอดออกมาปรากฏว่าเด็กมีสามแขนใช่ไหมพ่อเพ่นหนีเลย
เออ อ่า อืม
เหมือนตัวซวยเหมือนอะไรเงี้ยอ้าว
อ๋อ อ่ะ
ก็เลยอยู่กับแม่สองคนก็ใช้ชีวิตนี่แหละจนกระทั่งอ่ะแม่เสียชีวิตไป
อืม อืม
ก็ยังมีลุงที่รู้สึกว่าแบบ คุยกันเข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏลุงมาตายอีก
อืม เอ้า
และอีนี่มันรู้สึกแบบ มันเริ่มดิ่งแล้ว
อืม
แถมไอ้แฟนแฟนอ่ะก็ไปมีแฟนใหม่อีกมาเย้ยมันอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยลำปางมีรถกระป๋องเก่าๆอยู่คันหนึ่งขายได้เงินมาสองหมื่น
อืม อืม อืม
เดินทางเข้ากรุงเทพ
อืม
เพื่อที่จะมาผ่าตัดแขน
อืม
ยุคเก่านะยุคช่วงช่วงเวลาเนี้ย
อืม
มันจะมีรายการหนึ่งชื่อรายการวงเวียนชีวิตไม่รู้พลอยเคยดูเคยได้ยินมาก็จะถ่ายภาพแบบคนที่แบบเดือดร้อนนะนะคนยากจนอะไรสารพัดอะที่มันดราม่ามากๆอ่ะ
อ๋อเคยได้ยิน อ่า อืม
ช่วงหลังข่าวของช่องเจ็ดหรือไงเนี่ยมันก็จะมีรายการเนี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็ ดาบสองคมนะบางทีมันเหมือนไปลดทอนคุณค่าเขาด้วยเหมือนกันนะนะและไอ้ขวานมันได้ออกรายการเนี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็แล้วก็ในเรื่องมัน
อ่า
มันเล่นกูซะหนักกูไม่ได้ดราม่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออทำไมมันไปบรรยายซะแบบว่าโอ้โหชีวิตมันบัดซบ
อ่า รันทด
มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่าแต่ก็
อ่า
แต่ก็ได้ connection ในเรื่องของการผ่าตัด
อ่า
อ่าก็เลยตัดสินใจขายรถกระป๋องน่ะได้สองหมื่นก็กำเงินไปเรียบร้อยเลยแล้วก็ จะลงมากรุงเทพเพื่อไปผ่าตัด
อืม
อ่าปรากฏว่า จังหวะที่เดินทางอ่ะมันกลายเป็น road movie ขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าเจอน้องกระแต
อืม อืม
อ่า ขวานส่วนเกินคือแขนใช่ไหม
อืม
ไอ้เจ้าน้องกระแตในเรื่องชื่อน้องนา
อืม
น้องนาเนี่ยเดินทางจากเชียงรายไกลกว่าหน่อยนึงอะนะแล้วก็เขามาเจอกันกลางทางด้วยเหตุอะไรไปดูเอง
อืม อืม
ก็เดินทางระหกระเหินมาด้วยกันไอ้ขวานกับน้องนาเนี่ย น้องนาส่วนเกินของน้องนากระแต
อืม
ส่วนเกินอะไรที่มัน บึ้มมากที่สุด
หน้าอก
ถูกต้อง
ฮะ
อ่าหน้าอกของผู้หญิงที่ใหญ่ๆสวยๆเนี่ยมันน่าจะดีใช่ไหม
อืม
แต่ในเรื่องเนี้ยมันคือส่วนเกินที่ทำให้ถูกลวนลามตลอดเส้นทางอ่ะ
เธอมีความทุกข์
มันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นเป็นเป็นดาบที่คอยทิ่มแทงว่าแบบ
อ่า อืม
หน้าอกที่สวยขนาดกำลังสวยเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันทำให้ดึงผู้ชายมาแล้วก็
เอาเปรียบเธอ
ลวนลามเอาเปรียบจะข่มขืนจะลวนลามจะจับหน้าอกจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันโดนประจำมันโดนตลอดเลยจนมันรู้สึกแบบอะไรนักหนา
นี่ถึงขั้นต้องไปหาดูว่าหน้าอกขนาดไหน
เออมันอะไรนักหนา
นึกว่ามีสามเต้าไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่เอ้ยใช่แค่ใหญ่แค่ใหญ่
อ๋อ อ่ะ อ่า
เออแต่มันคือความทุกข์ของเขาอ่ะเออ
อ่าแต่ปกติถ้าสมัยนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติใช่แต่อันนั้นมันไม่
อ่า
มัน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 ทุกข์อ่ะเออมันทุกข์จากการถูกลวนลามไง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่าสองคนกลายเป็นว่าสองคนเนี่ย มันคือคนที่มีส่วนเกินมันก็คือเป็นคนชายขอบอ่ะ
คนที่มีทุกข์
เออคนชายขอบเลยนะเทียบกับไอ้เรื่องเมื่อกี้เนี้ย
อ่า อ่า
คือมันอาจจะเบากว่าแต่ว่ามันก็ไม่เบานะ
อืม
มันมันมันมีความประหลาดโดยเฉพาะไอ้ขวานนะนะ
อืม
ก็เดินขวาน้องนามาเพื่อจะมาตามหา สามีมันหนีมา เพราะว่ามันมีโชว์นักเล่นกล แล้วมันก็หนีมา มันอยากมาเล่นมายากลที่กรุงเทพ
อืม
ที่ร้านปอกุ้งเผา ยุคนั้นมันกำลังฮิตไงปอกุ้งเผาอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ ก็มากัน ก็ระหกระเหินกันมา เรื่องเนี้ย ก็ อ่อยไว้ก็แล้วจะลุ้นว่าหนึ่งนาจะได้เจอกับ สามีเก่าไหม
อืม
จะคืนดีกันไหม พอน่าจะพอเดาๆได้
อืม
สอง ไอ้ขวานมันจะได้ตัดแขนไหม
อืม
เออ สาม มันจะได้ เอ่อ happy ending ไหม แต่เรื่องนี้ขอบอกเลยว่ามัน
อืม
มันซีเรียสนะ
อ่า
มันซีเรียสโดยเฉพาะขวานที่มันทุกข์มากอ่ะขวานนี่มัน
อืม
มัน มัน ส่วนเกินของมันมันหนักหน่วงกว่าน้องนา แต่ไอ้น้องนามันก็ทุกข์ที่แบบว่า มันก็สวยนะ มันก็ดีนะ มันเป็นแบบ มันมี sex appeal มาก ทำไมสามีทิ้ง
ถึงทิ้งเออนั่นสิ
สามีมัน มันมายากลมันดึงดูดใจมันมากขนาดนี้เลยเหรอวะ มันอยู่ที่เชียงรายมันไม่มีอนาคตเลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยเก็บ
อืม
เก็บยอดชามันไม่มีอนาคตเลยเหรอเออ
อืม
มัน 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 มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ ที่น่าดูอะนะไม่รู้นะ
อืม
แล้วด้วยมูดของเรื่องนี่มันทีเล่นทีจริงอะเดี๋ยวมันกำลังจะเศร้ามันก็ขำ
อืม
เดี๋ยวมันจะเศร้าแล้วมันขำ แล้วก็เพลงจังหวะมันโจโจ้เนี่ย
อืม
สนุกดูแล้วเพลิดเพลิน เราว่าใน ในกระบวนการหนังทั้งหมดของคงเดชเรื่องนี้ดูแล้วแบบสบายสบาย
อ่ะอันนี้
สบายสบายแต่มีอะไร
ป้าดูใน Netflix
Netflix สิจ๊ะ
อ่าจริงๆถ้าเขา
คือ
Netflix เขาเอาหนังของผู้กำกับไทยมาลง
สยิวมีเฉิมมี
เหรอมีทุกเรื่อง
เออมีมีสามเรื่องเนี้ย
อืม
เออ ตั้งวงยังเรื่องอื่นยังไม่มี เออ
อืม
ลอง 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 Face of Anne อาจจะมีนะ ลองเช็คดู แต่ว่าหนังของคงเดช คือมันเหมือนแบบ เนี่ย เรื่องเนี้ยถ้าดูหน้าหนังดูโปสเตอร์ดูแบบเหมือนหนังรัก
หนังรัก
กุ๊กกิ๊กธรรมดาไม่ ไม่ ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่พอดูแล้ว โอ้โห
อืม
แรง <laughs> ขอบอก
แรง
ฝากไว้
อ่าฝากไว้ละกันวันนี้ก็ Netflix กดดูได้นะไม่รู้จะดูหนังเรื่องไหนก็ลองฟังรีวิวเราแล้วก็ลองกดดู
อืม อืม
นะดูซิว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ
อืม
ลาไปแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงเจอกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย